สวัสดีค่ะคำนี้ก็มาพอกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้น่าได้เมนูอาหารแลงมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะน่าได้ต้มยำน้ำพริกเผาไก่ตับเนาะค่ะพี่น้องจ้าจะสิจะไหนดีจ้ะใส่ทั้งไก่ทั้งตับจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ะแซ่บๆสไตล์นั่นแหละค่ะสไตล์ต่างแดนเนาะค่ะต้มยำแบบสไตล์บ้านๆใส่น้ำพริกเผานำค่ะพี่น้องจ้ามาจากใส่บักบวบพร้อมจ้ะพี่น้อง ลูกโดดนำอืมแต่แซ่บว่าจ้ะเบิ่งควันออกให้ห้วยอยู่พี่น้องจ้ากินฮ้อนๆแต่ไม่แห้งเนาะค่ะเลิกงานมาเบิ่งผมกระเซาะกระเซิงมึง <laughs> มาจากพี่น้องจ้าเบิ่ง อืม แซ่บจ้ะแซ่บ ก็ไปกินจะในกับฝากเป็นกำลังใจนันเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปที่นันลงจ้า มาจากพี่น้องจ้ามีข้าวเหนียวด้วยจ้ะนี่ข้าวเหนียวหุงใหม่ๆจ้ะ หุงหมดไฟฟ้า มาจ้ะ ซดน้ำหอนๆนำกันตับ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 มาเด้อจ้ะกินนำกันตับไก่ น่าแบบว่าเอาไปต้มก่อนค่ะพี่น้อง ต้มซะก่อนจังค่อยเอามาต้มยำอีกรอบค่ะ อืมมึงพี่น้องเบิ่งควันออกไม่ห้วยหอนๆนะจ๊ะแบบนี้จ้ะหน้าหนาวนี่สดหอนๆลองคอปานหยังจ้ะ อืม แซ่บ ผักคื่นช่าย อืม มีแห้งครับ กับข้าวจานเดียวมาเนี่ย มาจ้ะ ตับมึง กวบใหญ่ๆนะจ้ะ เบิ่งควัน อืม ลูกโดด อืม สุดยอด มะเขือเทศนำ อืม อืม ฮ้อนๆเฮ้ยสดลองคอปะนัง นักก็ค่ายากด้วยจ้ะเพราะมันบ่ยากค่ายากอยู่ ทั้งงานนำค่ะพี่น้องงานบ่ได้เฮ็ดแค่มาเฮ็ดงานนะจ๊ะกลับมาบ้านก็ต้องมาเฮ็ดข้อสอบอีก หลายอย่าง ก็เลย ร้องเพลงผ่อนคลายนำจ้ะ บ่ได้เลิกเฮ็ดคลิปกินโชว์แล้วจ้ะก็ยังกินคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะก็ก็ลงสลับแน่สลับบ้าง นะคะเป็นบางเวลา <laughs> ฮ้อนแซ่บเผ็ดนำกัน สุดยอดเลย กินแบบนี้แล้วมีแฮง ตอนไก่พี่น้อง ผม อืม มะเขือเทศนี่มักมักเลยจ้ะพี่น้องจ้า มะเขือเทศผิวพรรณเฮาดีก็เลยมากิน <laughs> ตั้งแต่น้อย เจอป้าเพิ่นบอกนะคะว่า ต้องไปรดน้ำมะเขือเทศดกกระดกเนาะค่ะพี่น้องจ้าซอยป้าเก็บมะเขือเทศอยู่ฝั่งสระ เราเลยบอกว่ามะเขือเทศนี่กินแล้วผิวดีผิวงามมาซั่นนะ ผิวนวลผิวเนียน ก็เลยนั่งกินคาต้นพี่น้องจ้า <laughs> ตั้งแต่น้อย อืม โอ้ โอ้ยมีแห้งค่ะพี่น้อง เลิกงานไม่เมื่อยแล้วจ้ะ อืม ลูกโดด อืม หมกบวบ ครับ เด้อจ้ะแซ่บๆกันนะเด้อจ้ะ โอ้ย <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งหอนทั้งแซ่บพี่น้อง แบบนี้เราสะใจดี ลองคอดี มีแห้งครับ ไก่ไปเปื่อย ต้มยำ ใส่ผักขึ้นช่ายแซ่บๆมันเข้ากันจ้ะ คื่นช่ายบ่ได้ใส่แค่ยำอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้องใส่ต้มยำเฮ็ดเมนูอื่นมันเมนูอื่นก็แซ่บอย่างหนึ่งปลานี่ใส่คื่นช่ายนี่ก็เข้ากันคัก เพิ่งเฮ็ดสุก ตับ ไก่ ตับ ใส่น้ำพริกเผานะมันก็หอมจ้ะ ต้มยำ จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็อิ่มแล้วค่ะแซ่บหลายค่ะถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่น่าดูลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ